น้าเล็กได้ รับกล่องพัสดุนะ ก็น่าจะเป็น ของที่เราแลกเปลี่ยนกันระหว่างช่องนะมีอะไรเราก็แลกเปลี่ยนกันเราไม่ได้ซื้อขายตัวนี้นะ พอดีเขาขอ เมล็ดของไอ้ ไก่ฟ้าพญาลอน้าเล็กก็ ขอแลกเปลี่ยนพวกดอกกระเจียวอะไรเงี้ยนะก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะส่งอะไรมา ก็ลองดูฮะว่าเขาจะส่งอะไรมาให้เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เดี๋ยวเราก็เนี่ยมาเปิดพร้อมกันนะ กรีดนะ ใช้มือเดียวลำบากนิดหนึ่งเดี๋ยวน้าเล็กก็ขออนุญาตแกะก่อนนะ อ่ะแง้มแล้วฮะนะมาเปิดดูพร้อมกัน อืม เป็นเมล็ด ไม่แน่ใจฮะว่าใช่เมล็ดของดู่ทุ่งหรือเปล่านะเพราะว่าเห็นพูดพูดอยู่นะ ว่าจะส่งดู่ทุ่งมาให้เมล็ดดู่ทุ่งไม่แน่ใจหรือเปล่า เนี่ย โอ้โหส่งให้เยอะเลยโอ้โหขอบคุณมากๆเลยฮะคุณคุณติ๊กฮะนะ อันนี้ ไม่แน่ใจว่า ว่าน พญาเย็นหรือเปล่านะ พญาเย็นใบเรียว โอ้โห เยอะเลยฮะ ไอ้นี้นะเดี๋ยวดูกัน เราดู ส่งให้เยอะเลย เป็น น่าจะว่านว่านจูงนางหรือเปล่านะ โอ้เนี่ย ว่านจูงนางฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆฮะนะ ต้องขอบคุณมากๆเลย อ่า โหทำไมเยอะจังฮะน้าเล็กขอไปนิดเดียว ขอบคุณมากๆเลยฮะนะ อันนี้กระเจียว นี่ พวกกระเจียวป่าหัวกระเจียวเป็นแบบนี้ นี่ฮะเนี่ย โอเคโอเคครับผมก็ ขอขอบคุณ คุณติ๊กมากฮะนะช่องอีสานมาดามติ๊กนะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าฮะ นะเพราะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ นะ ก็ได้หลายอย่างเลยนะ เมล็ดไม่แน่ใจว่าเมล็ดดูทุ่งหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ นี่ว่านจูงนางอีกหนึ่งถุง อันนี้บอกว่านพญาเย็น คือ เขาบอกว่า <laughs> น้าเล็กเป็นข้าราชการมีการเลื่อนขั้นอะไรเงี้ย เกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์น่าจะปลูกพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องของบารมี เนี่ยฮะ อันนี้ก็คือว่านพญาเย็น สุดยอดจริงๆเลยฮะอ่ะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กต้องขอขอบคุณคุณติ๊กมากๆเลยครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผมสวัสดีครับ